มีปัจจัยที่ทำให้คิดให้นึกมันจึงนึกคิด คนธรรมดาจะนึกคิดโดยไม่มีเรื่องไม่ได้มันต้องมีเรื่อง แล้วเรื่องนั้นมันก็ต้องมาจากเหตุปัจจัยของมันเองอีกล้วนจะมาจากเหตุปัจจัยของมันเองอีก เป็นลำดับทยอยทยอยกันเข้ามาจนมากระทบจิตใจของคน คนก็เกิดความรู้สึกเกิดความคิดนึกเกิดความต้องการ เกิดความเร่าร้อน ทนทุกข์ทรมานขึ้นมาได้ในจิตใจอย่างนี้ เรียกว่ามันมีเหตุมีปัจจัย เมื่อมันเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละก็เรียกว่ามันเป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง มีใจความสั้นๆเพียงสองข้อมันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ข้อหนึ่ง แล้วมันเปลี่ยนไปตามอำนาจของเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งนี่ข้อหนึ่งสองข้อนี้ก็เรียกว่าอนิจจังเพียงพอแล้ว ที่จะดูกันอีกทีหนึ่ง ให้เห็นเป็นหลักเกณฑ์มากขึ้นว่าไอ้ที่ว่าสังขารนี่ แบ่งว่าเป็นสองพวกด้วยกัน คือมี จิตหรือมีวิญญาณนี่พวกหนึ่ง แล้วไม่มีจิตไม่มีวิญญาณนี่พวกหนึ่ง เดี๋ยวนี้ยุติกันได้ทีแล้วว่า สังขารที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณเช่นก้อนหินก้อนดินล้วนๆเนี่ยเป็นต้น ที่สังขารพวกหนึ่งมันมีชีวิตมันมีวิญญาณ แม้ที่สุดแต่พืชพันธุ์ต้นไม้นี่ก็มีชีวิตจะมีความรู้สึก มีวิญญาณไปตามระดับของต้นไม้ สัตว์เดรัจฉานก็มีจิตมีวิญญาณคนก็มีจิตมีวิญญาณ อย่างนี้เรียกว่าสังขารพวกที่มีจิตหรือมีวิญญาณ มีสังขารอยู่สองพวกอย่างนี้ นี่ความเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนไปตาม ส่วนตามสัดส่วนที่มันมี ไอ้สังขารที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณมันก็เปลี่ยนไปในส่วนรูปธรรมคือฝ่ายวัตถุมันก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนอย่างเดียว แต่ถ้าสังขารที่มันมีจิตมีวิญญาณนั่น มันก็เปลี่ยน ถึงสองส่วน ทั้งสองส่วน คือเปลี่ยนทั้งทางรูปธรรมและทั้งทางนามธรรม ที่ร่างกายล้วนๆวัตถุล้วนๆมันก็เปลี่ยน เนื้อหนังกระดูกเอ็นนี่ผมขนก็ตามมันก็เปลี่ยนส่วนรูปธรรม นี่ส่วนจิต ส่วนวิญญาณส่วนนามนั้นมันก็เปลี่ยน นี่เราจะเห็นได้ว่า สังขารที่มีใจครองนี่มันเปลี่ยนน่ากลัวกว่า เพราะมันเปลี่ยนทั้งสองเท่า เปลี่ยนทั้งทางรูปและทางนาม สังขารที่ไม่มีใจครองนี่มันเปลี่ยนเพียง เท่าเดียวส่วนเดียวคือเปลี่ยนเฉพาะส่วนรูป นี่ปัญหานี่มันมีแก่สังขารประเภทที่มีจิตมีวิญญาณรู้สึกคิดนึกได้ ไอ้สิ่งที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณคิดนึกได้มันก็ไม่มีปัญหา เป็นก้อนหินอย่างนี้มันไม่มีปัญหามันไม่มีความรู้สึกคิดนึก มันเกือบจะ ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ แต่ว่าเราจะดูกัน อีกทางหนึ่งว่าความเปลี่ยนของมันนี่ มันมีค่า ต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง ส่วนในสังขารที่มันมีจิตใจเป็นต้นไม้มันก็มีปัญหา ต้นไม้นี่มันก็มีปัญหาเหมือนกับคนเรา คือมันมีปัญหาว่าจะอยู่บ้างจะตายบ้าง มันดิ้นรนเพื่อจะอยู่ อันนี้อย่างหนึ่ง ทีนี้สังขารที่เป็นร่างกาย หรือขันธ์อันบริสุทธิ์ของพระอรหันต์เรามันเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันก็ต้องเป็นทุกข์อีกนะเพราะมันเป็นของไม่เที่ยงในส่วนนั้น แต่มันเป็นทุกข์อีกความหมายหนึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นว่า คำว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์นี่มันหลายซับหลายซ้อนหลายความหมายดูให้ดี นี่ก็ต้อง ศึกษาบาลีกันบ้าง มันง่ายง่ายหน่อย คือรู้ว่าคำว่าทุกข์ทุกขะทุกขังอะไรก็ตามนี่ มันแปลได้หลายอย่างหลายประการ แต่ที่จำเป็นจะต้องรู้กันในขั้นนี้ก็เอาสักสี่ อย่างก็พอ อย่างที่หนึ่งว่ามันทนยาก ทุกขังนี่แปลว่าทนได้ยากคือลำบากทรมานนั่นแหละ นี่มันมีแต่ความรู้สึก มันต้องมีแต่สังขารที่มีความรู้สึก คือสังขารที่มีใจครอง คือสิ่งที่มีชีวิตมีความรู้สึกนี่แหละ แล้วมันก็ ยึดถือ สิ่งนั้นๆว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็เกิดความทนยากที่เป็นทุกข์ทรมานขึ้นมา ทุกอย่างนี้แปลว่าทนยาก ก็มีแต่ความรู้สึก ของสิ่งที่มีความรู้สึกแต่แก่สังขารที่มีจิตมีใจครอง ความหมายที่สองคำว่าทุกข์แปลว่าน่าเกลียด ดูแล้วมันน่าเกลียด ทุแปลว่าน่าเกลียด อิกขะอักขะนี่แปลว่าดูดูแล้วน่าเกลียดดูน่าเกลียด น่าเกลียดเพราะอะไรก็เป็นมายาหลอกลวงเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยคือหลอกกันเรื่อย มันน่าเกลียดแก่ตา ตาดูเห็นแล้วมันรู้สึกเกลียด นี่สังขารชนิดไหนมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงเรื่อย สังขารนั่นจะมีลักษณะแห่งความน่าเกลียด น่าเบื่อหน่ายน่าระอา ความทุกข์นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับทรมานหรือไม่ทรมาน แต่ตามันดูเห็นแล้วมันรู้สึกน่าเกลียด เช่นว่าโลกนี้ มันไม่เคยมีแล้วมันมีแล้วมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันจะแตกดับลงวันหนึ่ง ถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ทีเดียวตลอดสายเราก็รู้สึกว่าแม้มันหลอกลวง มันเป็นมายามันน่าเกลียด ไม่น่าพอใจอะไรเลย เนี่ยสังขารเป็นทุกข์ก็คือมีลักษณะต่อความน่าเกลียดอยู่ที่นั่นเป็นได้ทั้งสองสังขาร แต่ถ้าเป็นทุกข์ทรมานนั่นจะเป็นได้แต่สังขารที่มีใจครอง ที่ความหมายที่สาม มันแปลว่าว่าง อย่างน่าเกลียด คือไม่มีตัวตน มันเป็นของเคว้งคว้างไปตามความเปลี่ยนแปลงมีแต่ความเปลี่ยนแปลง ไม่มีจริงที่ตรงไหนไม่มี เที่ยงแท้อย่างยืนที่ตรงไหนไม่มีอิสระ ที่ตรงไหน ไม่มีส่วนที่ควรจะเข้าไปจับฉวยเอาเลย อย่างนี้เรียกว่าว่าง จากส่วนที่ควรจับฉวย ก็เป็นการว่างอย่างน่าเกลียด นี่เป็นคำแปลที่ พระอรรถกถาจารย์พระโบราณอาจารย์บางคนอธิบายไว้ แต่ไม่ทั่วไป คือเขาจะไม่สนใจกันถึงขนาดนี้โดยมาก